First blood.
กิล cooldown อยู่
Double kill. Triple kill.
สวัสดีครับผมก็มีพาแนลไว้แจกพาแนลผมสร้างเองครับผม อ่าฟังก์ชันนะครับผมผมนี้กันแบน โอเค มัน นี่นะครับสร้างเองครับ ชื่อผมเลย มีแค่ดูดหัวครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ให้นี่ก็ภาษาไทย อันนี้สร้างเองจริงๆครับผมอันนี้ก็ชื่อช่องเลยนี่ครับแอนเดอร์สัน อันนี้ก็ใส่ภาษาไทยนี่ครับผมสร้างเองครับ ใครอยากให้เสริมฟังก์ชันอะไรใส่เข้าไปครับผมบอกได้ เอ่อเพิ่งเขียนโค้ดเสร็จนะครับหรือว่าจะให้สอนทำก็ได้นะครับผมจะให้สอนทำของมือถือของ
Chegou a hora,
Android ได้หมด
solta o som.
ของคอมแต่ว่าเอาของคอมไปก่อนนะครับโอเคกดโซน เปิดติดง่ายด้วยครับผมตอนนี้เปิดติดง่าย โอเคครับผมเข้าเกมให้เราเปิดรอครับผมรอตัวหนังสือให้มันเปลี่ยนนะ เอฟ พี เอส ก็จะ แบบนี้เลย อ่ะติดแล้วครับติดละ มีแค่ดูทัวร์แล้วผมมองผมก็ไม่ใส่ละ เน้นกันแบนครับผมจะแจกดีไหมเนี่ยไม่มีวันหมดอายุนะครับผมไม่มีวันหมดอายุนะเล่นได้ยาวๆ นี่ ไม่มีมองครับไม่มีมอง ฟังก์ชันเดียวจบ อ่าสร้างพาแนล ครั้งแรกด้วยมั้ง ผมใส่ให้ เจ็ดสิบ นะครับผม นอกนั้นผมจะใส่ damage เก้าสิบเลย นี่ เนียนครับผมเนียนเนียน อันนี้คันแบนร้อย ไปเล่นกับ bypass ครับผม หรือว่า ผมคิดว่าจะใส่มองดีอยู่นะเอามองมาด้วยเนาะ จะดี แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า นี่ เล็กด้วยครับผมเพราะว่าผมรำคาญนะครับ เอาแบบฝรั่งเขาให้เพื่อให้โค้ดมา ผมก็สร้างเอง นี่ เวลาเลื่อนก็จะแบบมีบางๆอะไรเงี้ย เออมีชื่อช่องเท่ๆด้วยครับผม ใครอยากให้มีฟังก์ชันอะไรบอกได้ผมเสริมก็ได้หมดเลย ตอนนี้ไม่ไม่มีวันหมดอายุ แต่ว่า ถ้าผมเสริมเข้าไปก็โคตรโหดแต่ผมทำได้ครับ แต่ตอนนั้นผมน่าจะไม่แจกอะ หรือว่าจะเอาแบบล็อกหัวร้อยเลย ก็บอกได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นเนาะ ไปเทสหมาป่าให้ดูครับ ไปเทสหมาป่าให้ดู อันนี้กันแบนนะครับผม อันนี้ ทำเองปลอดภัย โอเคครับ หลังจากนั้นเปิดพาแนลอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับผม ไม่มี มีแค่โดดหัวอย่างเดียว สไนผมไม่ใส่ ผมใส่ได้แหละ ปลอดภัย อ่ะ ไม่มีมองครับผม อ่า ผมแนะนำเป็นแบบสายอะไรมากกว่านะครับ แบบนี้ เวลาแชร์จออ่ะ ทุกคนเปิดตอนเล่น เอ่อ ตอนจะหนึ่งหนึ่ง กากบากทิ้งไปเลย เพราะว่ามัน มันไม่กินสเปคไง กากบากแล้วค่อยรันใหม่ รหัสอะไรผมไม่ใส่เลยนะ รันขึ้นมาขึ้นเปิดได้เลย โอ้ หัวคมๆว่ะ มันจะปืนอะไรวะ ถ้าผมจะใส่อะ ผมจะเอาตัวดูดหัวมากๆ แบบปรับระดับดูดหัวได้อะ ทุกคนน่าจะเข้าใจ ใส่ เอฟ โอ วี อะ ปรับระดับดูด ไม่มีมองก็ นี่นะครับผม อยาก อยากให้ยิงเนียนก็ แบบนี้ มันไม่เนียนนะ เพราะว่าผมใส่เยอะเกินไปครับ แนวสร้างเองอะเนาะ อะไรมากมาย อันนี้ใครอยาก ไปโหลด ไฮไลท์แรงใหญ่ ผมแนะนำแรงใหญ่นะครับผม ตัวนี้ ผมแนะนำแรงใหญ่จริงๆ แต่ว่าเล่น เล่นตัวอื่น ถ้าเล่น อ่า แรงสี่สี่ ผมแนะนำพาแนลตัวโหดครับผม ที่ผมแจกไป คลิปหน้ามันก็แจกตัวโหดนะ แต่ว่าผมทำแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่า ทำเองแจกเองได้ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันไม่มีสปอนเซอร์เขาเนาะ อย่างที่พูดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ อะไร อะไร อุ้ยอุ้ย อ๋อ อุ้ยถ้าผมยิงไปก็โดนหัวเลยนะ ไม่มันล็อกมากเกินครับผมก็เลยไม่อยากไม่อยากยิงหัวเยอะ ยิงเยอะก็ได้อะ ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยครับผม มันเอาปืนอะไรก็ไม่รู้อะ เรียนมือตึงครับ โอเคครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย